พระเดินจงกรมนะ พระเดินจงกรมตอนเช้า
ใช่ พระยังไม่เว้น ถ้าภาษาอะไรกับโยม
กับพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เว้น
อภิวาทนาสีเลสเนจังวัฏาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันเป็นยังไงท่านหลวงตา
เนาะ
ขอสัก
ถามแต่เรื่องจริงเนาะ
สักห้าใบแล้วกันนะ
วาสนา
งวดนี้หลวงตาก็ ไม่งวดนี้ ให้มาเลย
เก่าหัวแล้ว
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
ผมเอาจะเรื่อง
เอาแต่เรื่องจริงมาพูดเนาะ
งวดนี้แน่ๆแหละ
ให้แต่ได้สองตัวนะอาจารย์
หลวงตา
เอาคิดว่าหมดแล้วเนี่ย เลยเลยเลย
โมกยังไม่มา
ก็ต้องไป
ดี
สุขีตีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ
อืม เนี่ยเออ
อายุวโนสุขัง พะลัง
ใช่อาจารย์ ฮอต แสดงแต่ฮอต แสดงว่าท่านเหนื่อย
ทีนี้เราก็อิ่มข้าว
แล้วอยู่อาจารย์โอโม่ไม่ใช่
ไม่เห็นท่านเดินอ๋อเดินคนละกลุ่มเหรอ
แยกไป
เดอุ่น ได้เคลียร์